เรามีสองสาวนะคะ Emilia, hvordan føler du å sitte og spise med mann?
Åh, jeg blir så varm i hjertet.
เงยความเย็นตาหัวใจหัวใจเต้นกระดุงกระดุงนะนะเอมิเลียหัวใจเต้นดึกๆกับซัมนะคะ สองคนก็กินจะสบตากันแล้วก็โดด ประชุมเสร็จแล้วนะคะ พระเจ้าช่วย ปั่นแต่จักรยาน ไม่เคยเดินขนาดนี้เลย วัยรุ่นทำร้ายคนแก่ เดินกับเอมิเลีย เพราะว่าทุ่มกว่าแล้ว บรรยากาศดีไหมดูดิ นี่คืออาการ
นี่คือบรรยากาศตีห้านะคะ พระอาทิตย์ก็ส่องแสงแล้ว บรรยากาศตีห้านะคะ พระอาทิตย์ขึ้นตั้งแต่ตีสี่ อู้ ตื่นมาทำไมเลยแต่เช้าเนี่ย มาสัมผัสแดดค่ะ รับวิตามินดี โอ้ เพชรตื่นตั้งแต่ตีสี่นะคะ นอนยังไงไม่หลับ ก็เลยตัดสินใจค่ะตีห้ามานั่งอ่านหนังสือเดี๋ยวไม่รู้ว่าจะอ่านหนังสือหรือว่าจะ จะอ่านหนังสือหรือว่าจะทำอะไรดีอะ ไปออกกำลังกายหรือเปล่า วันนี้เพชรก็จะต้อง อู้ ต้องเอาอุจจาระไปส่งนะคะ ไปส่งตรวจนั่นเอง ลืมไป ดังนั้นเราจะเข้าห้องน้ำตอนนี้ไม่ได้ค่ะ <laughs> เข้าไม่ได้ ต้องรอเนาะ รอเขาเขาเรียกอะไร รอห้างเปิดก่อนค่ะ รอที่หมอเปิดก่อน ค่อยเอาไปให้
ซุดกาแฟยาวไปอ่ะ โอ้ อาการภูมิแพ้ เป็ดก็นั่งนะคะ จัดการหลังบ้าน โอ้งีบไป สักพักหนึ่งค่ะ ครึ่งชั่วโมงได้ <coughs> เพชรก็จะมาดูนะคะ กิจกรรมต่อไปก็คือนำอุจจาระไปตรวจนั่นเองค่ะ ที่เมืองหมอ เขาก็จะให้กล่องมานะคะ สองกล่อง นี่เลย ที่ไปหาหมอเมื่อวานค่ะ แล้วก็วิธีการตรวจก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือจะขีด ขวางนะคะ ขีดขวางแล้วก็ใส่หลอดตัวนี้เข้าไปค่ะ แล้ว <coughs> อีกแบบหนึ่งก็คือ ตักแล้วก็ใส่ประมาณครึ่ง แล้วก็เอาไปส่งที่ reception ค่ะ หมอของเพชรก็อยู่ไม่ไกลนะคะ ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่ เพราะปั่นจักรยานไปห้านาทีก็ถึงค่ะ จากนั้นเพชรก็จะไปทำงานค่ะ โอเคค่ะ เรามาลุ้นผลกันนะคะว่าผลจะออกมาอย่างไรอีกสองอาทิตย์ถึงจะรู้ค่ะ อาหารเช้าของลูกชายเมนูไข่ไข่เช่นเคยค่ะง่ายๆบำรุงไข่วันละสองฟองนะคะ กาแฟเพชรแก้วที่สองล้นข้ามโลกเลยค่ะพี่น้อง มาส่งอุปกรณ์ก่อสร้างนะคะ ห้างเปิดแล้วแต่ยังไม่มีร้านขายเปิด มีแต่หมอ ก็มีเด็กๆมาทำงานพิเศษหาเงินก่อนไปโรงเรียนด้วยดีจังเลย อู้ดอกไม้สวย พีโอนี่ เห็นดอกไม้แล้วสดชื่นมากค่ะ ต้องปิดไว้อย่างนี้นะคะ เกสร จะแสบหมดเพชรก็ต้องใส่แว่นตา บันไดเลื่อนก็ยังไม่เกิดขึ้น ดังนั้นเราต้องเดิน เพราะห้างร้านยังไม่เปิดนั่นเองนะคะ แต่ว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดแล้ว เพชรมาโรงหมอค่ะ โรงหมอก็อยู่ห้างใกล้ๆบ้านเพชรนี่แหละ ก่อนไปทำงานนะคะ หมดภาระแล้ว คิดมากเรื่องที่จะเอาขี้มาตรวจนะคะ อุจจาระมาตรวจ เราก็จะไปส่งให้ reception เสร็จแล้วเราก็จะจบค่ะจบ ร้านดอกไม้กำลังเปิดดอกเบญจมาศค่ะ จะถึงวันชาติเขาก็จะมีดอกไม้ประดับประดานะคะ แต่ประดับประดาไม่เยอะเท่าบ้านเรานะคะ บ้านเราจะประดับเยอะกว่า เหลือเวลาอีกไม่นานค่ะ เดี๋ยวเพชรก็จะ เลยไป รดน้ำผัก เพราะว่าคุณยายประภัยบอกว่า น้ำมาแล้ว วันนี้มีประชุมค่ะ ดังนั้นก็เลยไม่มีเวลาแวะ ไปรดนะคะ กะว่ากลับบ้าน เมนูเพื่อสุขภาพค่ะ หลังจากที่เพชรให้นักเรียนชิมของเพชรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เป็นสมูทตี้ที่เราเก็บมาจากป่านะคะ เก็บ เขาเรียกอะไรบลูเบอรี่ แล้วก็ ไอ้นี่มาจากสวน สวนกล้วยนี่ซื้อเองค่ะ แล้วก็เพชรก็จะเติมผงนี้นะคะ เพื่อที่จะ สุขภาพ เพชรมีประชุมนะคะ เราก็เลยจะทำผัดไทยค่ะ ผัดไทย เลิกงานสี่โมงนะคะ ทำผัดไทย ประชุมห้าโมงนั่นเอง เส้นนะคะ มาดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ผัดไทยของเพชร เส้นก็ยังไม่ยอม ไม่ยอมนิ่มเลยนะคะเนี่ย เหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะคะ ประชุม ไข่เจียวก็เจียว นี่จัดการหมูก็ทอดสองเตาทีเดียวทันแน่นอน ไปได้ที่แล้วนะคะ ไข่เจียว
Bra. Jeg skjønner jo ingenting.
ได้ดิ เดี๋ยวเทียนในเพลงเนี้ย ผัดไทยนะคะ
Ha det bra.
ผัดไทย เอมิเลียอร่อยไหม
Jeg har klippet håret.
ตัดผมสั้น เท่าไหร่เอมิเลียวูมียาคอสตา
Eh, åtte hundre og femti.
แปดร้อยนี่ก็สามร้อยเทรหุ่นแล้วนะ คะ
Oh my god! Jeg klippet sju- det er tjuefem,
ไหน ยาไทยเว้น
tjuefem centimeter.
เยสามอเมียแล้วเอาโซยีที่เรือดีสมหาเครป
Ja.
ดูเหอะอะไรเก็บพอไม้เอมิเลีย
Ja, men
อ๋อ
Herregud, skal du ha chili?
มัน สอนเพื่อนร่วมงานวิธีการกินนะคะ เวลากินผัดไทยเราต้องใช้อย่างนี้แล้วก็ดูด อืมแล้วก็มองหน้ากัน
Jeg skal ikke møte.
Ja, vi ikke møte her. Vi sitter og sammen.
Hvor skal du møte?
มี sexy man มากินด้วยนะคะ Handsome man สิตาหายาแล้วก็มาจะไปถึงมัน เรามีสองสาวนะคะ เมีย hvordan føler du sitter og spiser med mann?
Åh, jeg blir så varm i hjertet.
เงยความยัดตาหัวใจหัวใจเต้นกระดุงกระดุงนะนะเอมิเลียหัวใจเต้นดึกๆกับซัมนะคะ สองคนก็กินจะสบตากันแล้วก็โดด เอมิเลียลองจักรยานนะ ฮาดา อย่ากันท่า ประชุมเสร็จแล้วนะคะ พระเจ้าช่วย ปั่นแต่จักรยาน ไม่เคยเดินขนาดนี้เลย วัยรุ่นทำร้ายคนแก่ เดินกับเอมิเลีย เพราะว่าทุ่มกว่าแล้ว บรรยากาศดีก็เลยเดิน นี่คืออาการหอบนะ โอ้พระเจ้า เขาก็ลองจักรยานเพชรเขามีความสุขมาก เอาถึงบ้านเสียทีนะ นี่คืออาการหอบ หอบคือเดิน ไม่ได้ขึ้นแบบนี้นานแล้ว เพราะว่าเพชรเดินค่ะ เดินขึ้นเขา แล้วก็เดิน เพราะไม่ได้เดินนานแล้วอะไรเงี้ย แล้วอีกอย่างนึงน่าจะเพราะว่าเมื่อคืนนอนตื่นตีสี่หรือเปล่าก็ไม่ทราบได้นะคะ ปกติจะปั่นจักรยานวิวถึงบ้าน ก็สบาย แต่วันนี้เข็นจักรยานขึ้นเขา แต่ว่าดีเอมิเลีย เข็นให้ <coughs> จะเดินที่สิ พระเจ้าช่วย โอ้ ไม่รอด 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 ต้องอาบน้ำแต่งตัว ขึ้นเตียงนอนแล้วก็ ทำอะไรอ่ะ พอขึ้นเตียงนอนเราก็จะทำอะไรนะ อ๋อ relax ค่ะ relax ขึ้นเตียงนอนแล้ว relax ก็ใส่ยา asthma นะ ตอนนี้ ยังใส่ไม่ได้ เพราะว่ามันอยู่บนชั้นนอนค่ะ โอ้ยอยู่ในห้องอยู่ในกระเป๋ายิมก็มีนี่นะ รอดไหมเนี่ย รอดไหมเนี่ย ดูอากาศกาก็จะ ฟ้าไม่เปิดเลยวันนี้ เปิดแต่ตอนเช้านะคะ เช้านี้เปิดแบบดีมาก แต่พอสายๆมาก็คือมืด เราก็พาเด็กอยู่ข้างนอกทั้งวัน จากนั้นมาก็เลิกงานสี่โมงเย็นไปก็ทำอาหารค่ะ ทำ ผัดไทยเลี้ยงเพื่อนๆ ทุกคนก็เออมีความสุขอะไรเงี้ย แล้วก็ประชุมกันสองชั่วโมง ประชุมก็ <coughs> คุยเกี่ยวกับเรื่องเด็กค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ จะอยู่ในช่วงที่ ผู้ปกครองคุยกับเด็กอะไรเงี้ย ผู้ปกครอง เอ้ยไม่ใช่สิ ผู้ปกครองคุยกับครูว่าเด็กมีปัญหาอะไรอะไรเงี้ย ทางบ้านทางโรงเรียนปฏิบัติตัวอย่างไรอะไรเงี้ย เสร็จแล้วเราก็ตอนที่ก็ประชุมเสร็จใช่ไหมคะ เราก็มาถกเถียงกันแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดการแก้ปัญหาจะช่วยเด็กในทางไหนอะไรเงี้ย นั่นแหละค่ะ และจากนั้นก็ <coughs> ประชุมเรื่องโปรเจกต์ โปรเจกต์ก็เกี่ยวกับเด็กเหมือนกัน ก็เหมือนที่เราเคยประชุมมา ก็คือเพชรก็เขียน เขียนเรื่องเกี่ยวกับเด็ก ที่เราประสบ มีประสบการณ์ในการเออช่วยแต่งตัวอะไรเงี้ย แล้วก็แก้ปัญหายังไงให้เด็กเออรู้รู้จักแบบว่า เอ้ย มั่นใจในการทำช่วยตัวเองใส่เสื้อผ้าดึงโน่นดึงนี่ <coughs> ก็บอกเทคนิคเขา แล้วก็แก้ปัญหาแล้วก็ดูผลว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย ก็ผลก็ดีเกินคาดอะไรเงี้ย เราก็มาแชร์กับเพื่อนร่วมงาน แล้วเพื่อนร่วมงานเพชรก็ไม่น่าฉันโดนเธอดุตอนฉันไปช่วยเขาแล้วฉันทำให้เขาเลยโดยที่ไม่ได้บอกว่า เออช่วยจับข้างหลังอะไรเงี้ย <coughs> ทั้งที่เราก็เออก็ช่วยเขานั่นแหละ แต่ว่าเราก็หลอกเด็กว่าเฮ้ยเห็นไหมเธอทำเองง่ายนิดเดียวโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็คือเด็กสี่ขวบก็แต่งตัวทำอะไรเอง เราก็จะเอ่อย่นเวลาได้เยอะ เวลาเหนื่อยอะไรเงี้ย เวลาเข้าไปหรือว่าออกข้างนอกอะไรเงี้ย ถ้าเด็กสามารถทำเอง โอ้สบายค่ะ เราไม่ต้องมาเครียดหรือว่ามาอะไรในตรงนั้น มันก็ทำให้ <coughs> ลดเวลาได้ <coughs> โอเคค่ะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำล้างหัวสระผมเอาเกสรออกก่อนค่ะ ก็จะได้รีแลกซ์แล้วก็พักผ่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวังค่ะ สวัสดีค่ะ
I've been waiting on the pavement, lips locked on the sidewalk skyline.